สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตรังเคเท่เที่ยวนะครับ EP นี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวกันที่โรงเรียนบูรณะรำลึกจังหวัดตรัง วันนี้ทางโรงเรียนมีกิจกรรมดีๆนะครับ คือการจัดงาน Family Day นะครับผมคือการนำครอบครัว มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นเล่นสันทนาการและน้องๆได้ระเบิดพลังกันอย่างเต็มที่ กิจกรรมดีๆนี้ได้หยุดการจัดไปเป็นเวลา 2 ปีนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเลยทำให้กิจกรรมดีๆเช่นนี้หยุดจัดปีนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผม เรามาชมกันดูนะครับว่าความบันเทิงของน้องๆ ความน่ารักสดใสนั้นจะเป็นเช่นไร
ไป ตรงอาคารโน
ไปโรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้วันอะไรอ่ะลูก
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์แล้วทำไมต้องมาโรงเรียนด้วยอ่ะ
มีกิจกรรม Family Day
กิจกรรม Family Day ว้าวเขามีอะไรให้ทำบ้างเลย
ไม่รู้เลยครับยังไม่ได้บอก ไม่รู้
ผมจบโรงเรียนนี้ไปตั้งแต่ปี 2548 นะครับ ก็ไม่ได้กลับมาเลยนะครับ จนกระทั่งวันนี้ครับ ในโมเมนต์ของการที่ผมมีลูกชายแล้ว เริ่มต้นเราก็เดินไปลงทะเบียนกันเลยครับผมท่านผู้ชม
เราลงทะเบียนแล้วนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือ
น้ำโอริโอ
น้ำโอริโอ
ตอนนี้ก็คุณครูเรียกให้รวมตัวกันแล้วนะครับ แบ่งกันเป็นระดับชั้นนะฮะ ก็จะมีอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ส่วนตัวเรานั้นลูกชายอยู่อนุบาล3นะครับ หลังจากลงทะเบียนแล้ว คุณครูก็เรียกรวมตัวกันนะครับร้องล่ำทำเพลงกันนิดหน่อย มีกิจกรรมกันพอสังเขปแล้วก็มีพิธีเปิดกันนะครับ หลังจากมีพิธีเปิดเสร็จปุ๊บเราก็ร้องเพลงโรงเรียนที่คุ้นเคยกันนะครับ
มัวให้เป็นสิ่ง
หลังจากพิธีเปิดก็มีการแสดงจากตัวแทนน้องๆชั้นอนุบาล 1 อนุบาล 2 อนุบาล 3 นะครับผมแบ่งปันความน่ารักสดใสได้ดีเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยครับที่เป็นการละลายพฤติกรรมของผู้ปกครองและนักเรียนนะครับผมแรกๆก็เขินครับมองกันไปมองกันมาตาลึกลัก พอได้สัก 2-3 ห้องเพลงทีนี้ก็เริ่มสับกันเท้าแดงเลยครับทั้งผู้ปกครองและนักเรียนต่างร่วมกันเต้น แจกความสดใสให้กันและกันต้องขอบคุณคุณครูนะครับที่คอยช่วยบิ้วคอยช่วยให้กำลังใจให้ผู้ปกครองแต่ละคนกล้าที่จะเต้นกล้าที่จะขยับตัวตามลูกๆไปนะครับผม หลังจากที่เราได้เต้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องทำการแยกย้ายตามระดับชั้นเพื่อที่จะไปเข้าฐานทำกิจกรรมกันแล้วครับผม โดยฐานแรกที่เราเดินไปร่วมกิจกรรมนั้นก็คือที่บริเวณตึกจอยนะครับผม ตึกนี้เป็นตึกระดับอนุบาลนะครับจะมีตั้งแต่อนุบาล 1 อนุบาล 2 และอนุบาล 3 นะครับผมจากเกมที่ท่านเห็นก็คือการใช้ร่างกายคีบลูกโป่งเดินไปณจุดหมายที่กำหนดแล้วก็วนกลับมาเพื่อส่งลูกโป่งให้กับคนถัดไปนะครับทำอย่างนี้จนครบนะครับผมก็จะเห็นว่าผู้ปกครองจะมีวิธีการที่แตกต่างกันไปนะครับผมในการที่จะทำให้สำเร็จกิจหรือทำให้ลูกโป่งถึงเป้าหมายได้ทีนี้มาดูภรรยาผมครับนี่ครับคนนี้เสื้อมัดย้อม ไปแล้วครับผมนี่คือวิธีของภรรยาผมนะครับผมถึงจุดหมายแล้วเธอก็ยูเทิร์นกลับนะครับวิ่งในความรวดเร็วและทันใดนั้น ก็มีรถที่แรงกว่าแซงเธอไปนะครับในวิธีการเดียวกันดูนะครับทำเวลาได้ดีจริงๆกับวิธีนี้นะครับผม ส่วนคนอื่นก็ทำกันแบบปกตินะครับ นี่ก็เป็นอีกกิจกรรมเหมือนกันครับที่สนุกสนานมากเลยครับกระโดดกันตับไตไส้พุงเปลี่ยนตำแหน่งกันหมดเลยนะครับผมก็คือการพาครอบครัวมาเต้นเพลงจิงโจ้นะครับก็วนเวียนสลับกันเต้นนะครับผม แล้วก็นี่ฮะลูกแย่งกล้องครับลูกบอกว่าป๊าป๊าต้องเต้นบ้างแล้วแล้วก็พากให้เราเต้นตามนะครับดูความน่ารักของลูกครับ
เอามือชิดกัน วนกระโดดกระโดดกระโดด
ไม่ต้องดูใครดูแต่บอลทีมเรา ถามว่าอย่างนี้สักชั่วโมงดีกว่าเนาะ เตรียมตัว ไป เร็วค่ะเร็วค่ะ
เกมส่งลูกโป่งเกมนี้ก็เป็นอีกเกมครับที่ทำให้ผมรู้สึกย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งครับที่สำคัญ อย่างที่บอกครับ Family Day คือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว แต่ครั้งนี้มันสนุกตรงที่ว่าเราได้ใช้ชีวิตแบบครอบครัวอยู่ในสถานที่ที่เป็นโรงเรียน และได้เห็นลูกๆเพื่อนๆลูกๆรวมไปถึงเพื่อนๆผู้ปกครองสนุกสนานไปด้วยกัน ซึ่งเป็นความรู้สึกที่มีความสุขจริงๆเลยครับท่านผู้ชม ไม่คิดไม่ฝันว่าในชีวิตหนึ่งจะได้มีโมเมนต์อย่างนี้ในโรงเรียนที่ผมเคยเรียนมาในตอนเด็กนะครับ รู้สึกดีเลยทีเดียว มาดูรอยยิ้มและความสดใสของน้องๆกันนะครับผม
ไปบอยไหม แน่แพ้ใช่ไหม
อย่าไปดึงอย่าไปดึงไปเร็ว
เอาไงต่อเร็ว เอาเร็ว ตอนนี้เรากำลังไปฐานที่2ใช่ไหมครับมดตะนอย
ที่ไหน
ไปที่ไหนครับ ฮะ ไปที่โรงอาหารไปกินข้าวกันเหรอหิวแล้วเหรอ โอเคงั้นเราไปกินข้าวกันเย้
ระบายก่อนไหมอ่ะ
อยากระบายก่อนไหมระบายก่อนไหม
เดี๋ยวมันระบายยากพอตัดแล้วมันระบายขอบยากไงเพราะมันจะตกขอบ
เอาระบายเลยตัดทำไมอ่ะ
ระ
สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเราเดินกันมาที่โรงอาหารของโรงเรียนนะครับผมกิจกรรมนี้ไอเดียหลักๆเลยก็คือการสร้างแว่นจากกระดาษแข็งนะครับโดยการที่ให้ผู้ปกครองและนักเรียนร่วมมือกันทำนะครับผมมือคนหนึ่งตัดมือคนหนึ่งก็ระบายสีช่วยกันทำนะครับผม เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกันในครอบครัวตลอดจนได้ช่วยเหลือครอบครัวข้างเคียงหรือครอบครัวอื่นด้วยนะครับผม หลังจากที่เราทำแว่นเสร็จปุ๊บนะครับคุณครูก็เปิดเพลง ที่เด็กๆชอบให้ได้เต้นให้ได้ดิ้นกันนะครับผมเพื่อเป็นการโชว์แว่นและก็ได้พบปะชาวแก๊งไปในตัวนะครับผม ก็พอได้สนุกสนานขยับแขนขากันตามภาษาน้องๆนะครับผมเพลงฮิตก็มีไม่กี่เพลงครับอย่างที่ได้ยินนะครับไม่อยากจะพูดถึงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เอา ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปฐานที่3แล้วใช่ไหมมดตะนอย ฐานนี้เราจะได้ทำอะไรกันนะ เอานะ มดตะนอยฐานสุดท้ายแล้วใช่ไหม ดูซิวันนี้เราจะได้ออกกำลังกายอะไรกัน แม่บวกเวกมากเลย
นั้น ต้องขอบคุณโรงเรียนบูรณะรำลึกตรังเป็นอย่างสูงนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ให้ทางครอบครัวเราและครอบครัวอื่นๆได้ร่วมกันทำ ถือว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเลยนะครับผมเราได้รู้จักเพื่อนๆผู้ปกครองและที่สำคัญเราได้รู้จักเพื่อนๆของลูกด้วยครับมีแต่ความสุขความสดใสแบ่งปันให้กัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับสวัสดีครับ